แม้หยุดยิงมากว่า สอง เดือน แต่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียด ยังคงมีปัญหาให้รัฐบาลใหม่ของอนุทินชาญวีรกูลต้องแก้ไข จากสิ่งที่รัฐบาลแพทองธารชินวัตรทิ้งเอาไว้ มีการตรวจพบทหารกัมพูชาและชาวบ้านรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ยึดครองพื้นที่ของประเทศไทยหลายจุด เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการผลักดันและยึดคืนพื้นที่ มีหลายคนหลายฝ่ายเคยเสนอแนวคิดเรื่องการสร้างกำแพง สร้างรั้วกั้นชายแดนถาวร เพื่อเป็นการแก้ปัญหาโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นคนแรกๆที่ออกมาเสนอแนวคิดเรื่องการสร้างกำแพงกั้นไทยเขมร แต่ก็มีบางคนบางฝ่ายเห็นต่าง แล้วก็มองว่าอาจเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุดตั้งแต่รัฐบาลก่อน เช่นณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้าน เคยระบุว่าโครงการรั้วชายแดนจำเป็นต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมเป็นกรณีตามบริบทของแต่ละพื้นที่ รวมถึงภูมิธรรมเวชยชัย อดีตรักษาการนายกที่ระบุว่าการก่อสร้างรั้วจำเป็นต้องรอผลการเจรจาและต้องผ่านกลไก จี บี ซี ก่อน แต่ท้ายที่สุดรัฐบาลใหม่ของอนุทินก็ผลักดันโครงการก่อสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาให้ผ่านความเห็นชอบที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก โดยมอบหมายให้กองบัญชาการกองทัพไทยและหน่วยงานหลักรับผิดชอบโครงการ มีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดพิกัดที่จะดำเนินการก่อสร้างรวมถึงรายละเอียดทางเทคนิคและรูปแบบของรั้วที่จะใช้ให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ของแต่ละพื้นที่ โดยโครงการนี้นายกรัฐมนตรีผู้นำเหล่าทัพได้แสดงท่าทีสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อจะยกระดับความมั่นคงของชาติ ป้องกันปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ และตอบสนองเสียงเรียกร้องของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ก่อนที่สมช.จะเห็นชอบสร้างรั้วชายแดนกองทัพไทยได้วางแผนก่อสร้างรั้วถาวรในระยะแรกไปแล้ว โดยเลือกพื้นที่สระแก้วเป็นลำดับแรกในระยะทางรวม ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของแนวเขตแดนที่ทับซ้อน โดยมีคลองลึกและคลองพรมโหดเป็นเส้นแบ่งตามแนวธรรมชาติที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับร่วมกันแล้วทำให้สามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในทันที โดยรูปแบบของรั้วจะมีความหลากหลายและปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพภูมิประเทศและความจำเป็นในการเฝ้าระวัง ซึ่งล่าสุดหลังสมช.เห็นชอบพลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองทัพไทยก็ยืนยันว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่ สิบสอง ได้ประสานกับกองกำลังทหารพรานที่ สิบสอง จะเข้าไปสร้างรั้วในจุดที่ไม่มีปัญหาก่อน ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร บริเวณหลักเขตแดนที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด บ้านโคกสะแบก ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว รัฐบาลยืนยันว่าการสร้างรั้วไม่มีปัญหาเรื่องของงบประมาณ และเกิดปรากฏการณ์กองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์บริจาคเป็นทุนตั้งต้น หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็มียอดบริจาคทะลุไปแล้ว หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ล้านบาท นี่แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนจากภาคประชาชนว่าประชาชนพร้อมเข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงในการสร้างรั้วกั้นชายแดนไทยกัมพูชาสำหรับแนวคิดในเรื่องการสร้างรั้วป้องกันชายแดนไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยเพราะที่ผ่านมารั้วชายแดนไทยมาเลเซียก็ได้มีการก่อสร้างและใช้งานมาแล้วความยาวรวมประมาณหกร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรในพื้นที่ห้าจังหวัดที่ปัจจุบันกำลังก่อสร้างรั้วไปแล้วระยะทาง หนึ่งร้อยสิบจุดเก้าเก้าสอง กิโลเมตรดังนั้นการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาที่มีระยะทางเกือบแปดร้อยกิโลเมตรในพื้นที่เจ็ดจังหวัดจะเป็นคำตอบสุดท้ายของการแก้ปัญหาภัยคุกคามความมั่นคงอาชญากรรมข้ามพรมแดนยาเสพติดตามที่หลายฝ่ายคาดหวังได้หรือไม่และจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลอนุทินในการปูทางกลับมาอยู่ยาวอีกสี่ปีได้หรือไม่เวลาจะมาให้คำตอบ